ตัวอย่างที่สอง ให้สองไซน์เซตาเท่ากับรูทสาม เมื่อมุมเซตาเนี่ยเป็นไปได้ตั้งแต่ เก้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แสดงว่ามุมเซตาของเราเนี่ยอยู่จตุภาคที่สอง จงหาค่าของคอตกำลังสองเซตาบวกคอสเซตา โอเค เมื่อมีการระบุมุมอยู่ในจตุภาคที่เขากำหนด แสดงว่าเราต้องอาศัยกราฟ x y ด้วย แล้วเมื่ออยู่จตุภาคที่สอง สามเหลี่ยมมุมฉากเราก็ต้องอยู่ ตำแหน่งนี้ โดยที่ฐานของเราต้องแนบกับแกน x แล้วก็มุมที่เราจะใช้นะ ไอ้มุมเซตาของเราก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ แบบนี้ โอเค แล้วทีนี้มาดู โจทย์กำหนด สอง ไซน์เซตาเท่ากับรูทสาม เราก็ย้ายสองลงไปเพื่อให้มันเหลือไซน์เซตาอย่างเดียว โอเค ก็เป็นรูทสามส่วนสอง อ่า ไซน์ท่องไงนะ อันนี้ก็คือ ข้าม ฉาก อ่ะ โอเค เราอยู่ประจำมุมตรงนี้ถูกไหม ด้านตรงข้ามเราก็ต้องเป็นรูทสาม ด้านตรงข้ามมุมฉากของเราก็ต้องเป็น เป็นสอง ด้านที่เราไม่รู้คือด้านเนี้ย ด้านเนี้ยเอาให้เป็น x แล้วเราก็ต้องไปคิดเอาว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยใช้พีทาโกรัส ทีนี้พีทาโกรัสของเราเนี่ย เราเริ่มต้นด้วยตัวที่เราอยากจะรู้เลยนะ ก็คือ x เป็นกำลังสองรอไว้เลย เท่ากับรอไว้เลย แล้วก็ด้านสองด้าน ยกกำลังสองรอไว้ ด้านไหนยาวสุดเอามาก่อน โอเค เราก็รูทสามก็กำลังสอง แล้วก็ด้าน x ของเราไม่ใช่ยาวสุดถูกป่ะ เป็นด้านประกอบมุมฉากลักษณะอย่างเงี้ย ในการหาค่ามันต้องลบทิ้ง เราก็คิดต่อไปเรื่อยๆเนาะ x กำลังสองเท่ากับสี่ลบสาม x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ดังนั้น x ของเราก็คือหนึ่ง จากการแก้สมการเนี่ย เราได้ x ก็คือด้านเนี้ยเท่ากับหนึ่งถูกป่ะ อ่ะ โอเค ถ้าเป็นสามเหลี่ยมปกติ อันนี้จะเป็นเลขหนึ่งปกติเลย เพียงแต่ว่าพอมันอยู่จตุภาคที่สองเนี่ย เส้นเนี้ยมันเป็นค่าของแกน x ซึ่งแกน x ในจตุภาคที่สองเนี่ย มันจะต้องเป็นลบ นะ ให้ระวังเรื่องเครื่องหมายให้ดีๆ อันนี้มันเป็นค่าของแกน y ซึ่งแกน y ของจตุภาคที่สองนี่มันเป็นบวกปกติอยู่แล้ว ส่วนไอ้ด้านตรงข้ามมุมฉาก ไม่ว่าจตุภาคไหนก็ตามนะ ด้านตรงข้ามมุมฉากไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นบวกเสมอ ให้ระวังค่าของแกน x กับแกน y ให้ดี ต่อมาเราก็ไปดูที่โจทย์ถูกไหม โจทย์ถามอะไรเอ่ย เขาถามหา คอตกำลังสองเซตา บวกด้วย คอสเซตา cot เป็นส่วนกลับของ tan ถูกปะ tan เราท่องยังไง tan เราท่อง ข้ามชิด ฉะนั้น cot ก็ต้องเป็นชิดข้าม โอเคเราก็ไปดูเราประจำการอยู่ตรงมุมนี้ชิดของเราก็คือลบหนึ่งโอเคเราก็เขียนไปลบหนึ่งแล้วก็ข้ามของเราคืออะไรแล้วก็มองมาด้านตรงข้ามเห็นรูทสามโอเคก็ส่วนด้วยรูทสาม cot กำลังสองความหมายก็คือค่าอัตราส่วนนั้นก็ยกกำลังสองซะแล้วบวกด้วย cos เซตา cos เราท่องไง ข้ามฉากชิดฉากโอเคถ้างั้นชิดชิดก็คือลบหนึ่งชิดฉากฉากก็คือสองตามนี้โอเคเราก็คิดต่อเนาะลบหนึ่งส่วนรูทสามฉะนั้นลบหนึ่งกำลังสองก็กลายเป็นหนึ่งรูทสามกำลังสองก็กลายเป็นสามแล้วก็บวกด้วยลบหนึ่งส่วนสองคือลบด้วยหนึ่งส่วนสองนั่นแหละแล้วก็ทำส่วนให้เท่ากันเอาคูณสองส่วนข้างหลังก็คูณสามด้านหน้าก็จะเป็นสองส่วนหกข้างหลังก็จะกลายเป็นสามส่วนหกลบกันก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วนหกโอเคจบข้อนี้ข้อควรระวังคือเมื่อเรารู้ว่ามุมเนี่ยอยู่ในจัตุรัสที่สองแล้วเนี่ยให้ระวังเครื่องหมายของสามเหลี่ยมของเราให้ดีว่าตัวไหนเป็นบวกตัวไหนเป็นลบโอเคนะ